ครับ หนูดีมีเรื่องเล่าวันนี้ จะปามาพบกับเหล้าดีๆ ตี้อยากหื้อหนูได้กิ๋น คืออะหยังก่อนะ Smirnoff midnight MAX โกลวาน่านะครับ กับตั๋วนี้ซื้อมาตะกี้นี่ 279 บาท จากโลตัสนะครับ 37% แอลกอฮอล์เนาะ เมาได้เรื่องกั๋นนะครับ ลักจิมไปแล้วสองสามแปงแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมก็คือเหล้านะครับ แล้วก็โซดา เป๋นโซดาสิงห์นะครับ หรือโซดาอะหยังก็ได้ ของผมตี้ซื้อโซดาสิงห์ เพราะว่ามันหยิบได้ใก้มือ แล้วมันจัดโปรโมชั่นอยู่ เปิดเลยนะครับ เปิดเลย ฝากระเด็นไปหาเมียละ เรียบร้อยนะครับ เมื่อได้ตี้ปุ๊บ ใส่โซดา ใส่เนาะ มึงมักนักใส่นัก มึงมักน้อยใส่น้อยเนาะ ใส่โซดาเข้าไปในแก้วนะครับ แป๋งโซดาเข้าไป ขาดบ่ได้ กิ๋นเหล้าก็ต้องใส่เหล้าเนาะ ถ้าบ่ใส่เหล้ามันก็บ่ใจ้กิ๋นเหล้า ฮองจานเนี่ยหยัง เดี๋ยวจะฮู้ว่าฮองจานเนี่ยหยัง ใส่เหล้าเข้าไป ถ้าฮองจานปุ๊บก้นมันจะเฟอะ แล้วมันจะกิ๋นบ่ลำ ปุ๊บ ทีนี้เฮาทำพิธีเอาเสาลงหลุมนะครับ อันนี้เปิ้นฮ้องกิ๋นแบบทิ้งดิ่ง สอง สาม ปุ๊บ นะครับ ยอกเลย กำเดียวหื้อหมด รสชาติคล้ายๆ มิดไนท์แบบกระป๋อง แฮงกว่ากั๋นหน้อยนึ่ง แต่ก็ปอกิ๋นได้ ได้ตี้ เมาได้เรื่อง 279 บาท ของ Smirnoff นะครับ สาเหตุตี้ต้องเอาแก้ว ต้องมีจานฮองแก้ว เพราะว่าถ้าเฮาไปวางเหื่อหายยากๆ ปุ๊บ มันจะเฟอะ แล้วเวลาเฮามาใส่ มันก็จะมีขี้ฝุ่นขี้ดินอย่างตี้มาตวย ต้องมีจานฮองไว้ ครับ ขอบคุณครับ ส่วนวิธีสอง แถมหื้อหน้อย เวลาปอก่อ เหลือก่อ บ่เกิน 10 นาทีนะ วิธีตี้สอง กิ๋นปกติ แถมหื้อเลย หันเขาโชว์กั๋นในเฟซ ถ่ายจะลำ กับสเวป สเวปมะนาวโซดา ใส่เข้าไป ปึ๊บ เนาะ อีกหน่อย ปึ๊บ กิ๋นกับสเวปมะนาวโซดา รสชาติดี กิ๋นรสชาติก็ รสชาติดีอะ เหมือนเฮากิ๋นค็อกเทล กิ๋นอย่างต๋ามโรงแรมหรูๆ เนาะ แต่ลุต๊องแน่นอน อันนี้นะ เพราะว่า สัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างว่า ลุต๊องแน่นอนสำหรับสเวปมะนาวโซดากับ Smirnoff Midnight แต่อร่อยดี กิ๋นง่าย ถ้าจะเมาง่าวอยู่ 37% แอลกอฮอล์ครับ ขอบคุณครับ กดครับ หยุดครับ